คือโบสถ์ของฝรั่งอ่ะเขาก็จะมีส่วนที่เป็นโบสถ์ใช่ไหมแล้วเขาจะมีส่วนที่เป็นฝังศพ
ฝังศพ
ตอนแรกเราก็แบบว่าห้าวไงอยากขุดอยากขุดมาเลย
ตอนไปขุดแรกๆเนี่ยมันเจอศพแรกๆก็หลอนเลย
วันที่สองเราก็เริ่มมองหน้าคนเป็นหัวกะโหลกแล้ว
ที่เรารู้ว่าเขาเป็นฝรั่งเศสเพราะว่าเราเห็นชื่อเขา
เห็นตรง breastplate เขาเขียนว่าเบนจามินเดลากูตามกฎแล้วเหมือนกับว่าถ้าอะไรที่อายุน้อยกว่า100ปีไม่ใช่โบราณคดีเราไม่ยุ่ง
ดินแข็งนี่แกะยากพอทรายเนี่ยนุ่มและเขาเห็นอดีตชาติของตัวเขาเอง
ของตัวเองเราไม่ได้เห็นหน้าตัวเองไม่เห็นหน้าตัวเองคือมันเป็นภาพแบบ POV อะไรที่เขาว่าเนาะ
สวัสดีครับผมหนุ่มคงกระพันครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดหรือ FC ท่านใดนะครับกำลังหนักใจกับปัญหาค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศที่สูงเหลือเกินนะครับผมขอแนะนำอุปกรณ์อัจฉริยะชิ้นหนึ่งครับนั่นก็คือ EcoTech ครับอุปกรณ์อัจฉริยะชิ้นนี้นะครับจะช่วยให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถลดค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศได้มากถึง 20-40% เลยทีเดียวนะครับและแน่นอนว่ามันสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศได้อย่างน่าอัศจรรย์อีกด้วยครับและที่สำคัญที่สุดนะครับอุปกรณ์อัจฉริยะชิ้นนี้นะครับจดสิทธิบัตรโดยคนไทยจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาโดยคนไทยนะครับน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับและสิ่งนี้นะครับผมลองใช้ที่บ้านและออฟฟิศแล้วนะครับได้ผลดีจริงๆครับช่วยประหยัดค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศได้เยอะเลยทีเดียวถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้ามาได้นะครับที่ bestitem.co หรือ line @bestitem นะครับจากเดิม 7,500 บาทแต่หนุ่มคงกระพัน official นะครับให้ราคาพิเศษครับเพียง 4,900 บาทเท่านั้น EcoTech ประหยัดไฟลดโลกร้อนช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศสุดยอดครับ
การที่เรามาเจอใครสักคนแล้วเราแบบเฮ้ยคนนี้ดีแล้วเราชอบถูกชะตาว่ะทั้งที่ไม่อยากจะคบเลยฉันอยากอยู่คนเดียวฉันอยากเป็น rock star อยากอยู่คนเดียวแต่ในที่สุดอินี่ก็ตื้อมาเป็นเพื่อนเราจนได้อะไรเงี้ยคนเรามันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างบางทีแบบไปใส่บาตรที่วัดใหญ่ที่พิษณุโลกแล้วเผอิญแบบเราไม่มีที่จะนั่งแล้วคือคนเขาไปจองที่เยอะแล้วก็มีพี่ผู้ชายคนนึงกับพี่ผู้หญิงสองคนเขาบอกอ้าวมานั่งกับพวกพี่นี่ แล้วก็บังเอิญที่หนูไปนั่งกับเขาแล้วก็เป็นคนขี้โม้ก็ขี้คุยแบบอ้าวเป็นไงคะพี่นี่บ้านพี่อยู่นี่นี่ ก็มองหน้าเขาแบบ คุ้น คุ้นมากเลยแต่ก็ไม่ได้พูดกับเขานะแล้วก็เฮ้ยคนพิษโลกก็หน้าเหมือนกันเหรอวะอะไรเงี้ยก็หันไปมองก็ไม่คุ้นนะคนอื่นก็ไม่คุ้นพอหันไปมองเขาอีกทีแบบ คุ้นนั่งกันอยู่5 นาทีทำไมมันคุ้นเขาจังเลยแล้วก็พี่อย่าว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้เลยหนูคุ้นหน้าพี่3คนมากเลยเหมือนรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ย
สุดท้ายรู้จักกันไหม
ไม่รู้จักแต่แบบหนูนั่งมองหน้าเขาแบบพี่หนูรู้สึกมันเหมือนเราเคยทำอะไรด้วยกันมาก่อนแต่เขาก็บอกชื่อเขาว่าชื่อนี้นะให้มาตามหาพี่ทีหลังวันหลังก็ให้มาใส่บาตรที่วัดใหญ่วันสำคัญสำคัญยังไงก็เจอพวกพี่ก็แบบเฮ้ยยังไงอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาไม่เชื่อว่าในโลกนี้มีเรื่องบังเอิญแล้วก็เพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยนั่งสมาธินะแล้วก็เห็นอดีตชาติของตัวเอง
เพื่อนที่ไหนเพื่อนที่เชียงใหม่
เพื่อนที่มหาลัยศิลปากรค่ะ
อ๋อเพื่อนที่มหาลัยศิลปากรเป็นคนกรุงเทพ
เรียนโบราณคดีด้วยกันใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนทำไมถึงไปเห็นอดีตชาติตัวเอง
เหมือนเขาได้รู้จักกับใครที่เขาสามารถแนะนำให้เขาฝึกนั่งสมาธิได้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนคนนี้เป็นคนที่ชอบฝึกสมาธิวิปัสสนา
ไม่ได้บ่อยนะเขาไม่ได้ทำบ่อยพี่แต่คือเขาเป็นคนที่มี sixth sense เจอผีบ่อยมากแล้วหนูก็รู้ว่าเขาเป็นคนไม่โกหกแน่นอนคือเขาไม่ต้องการความสนใจทางด้านนี้ คือ
และเขาเห็นอดีตชาติของตัวเขาเอง
ของตัวเองใช่ค่ะ
ถูกไหมไม่ใช่ของน้องโยนะ
ไม่ใช่ของโยค่ะ
ของตัวเขาเองเขาเห็นว่าอดีตชาติเขาเป็นใคร
ของตัวเขาเอง เขานั่งแล้วเห็นในนิมิตว่าเขาอะผมยาวถึงพุงเลยแล้วก็ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรไงเขาผมยาวถึงพุงเลยแล้วชุดที่เขาใส่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็เลยวาดในกระดาษคือมันเป็นผ้าอาจจะเป็น2ชิ้นประกบหน้าหลังก็ไม่รู้คือมันเป็นชุดที่ตัดผ้าสีเดียวกันตลอดชุดกรอมเท้าแขนกระบอกอย่างเงี้ยแล้วก็คอกลมเหมือนชุดฝรั่งอะพี่ถ้าดู The Lord of the Rings อะไรเงี้ยพี่จะสามารถเดาได้ว่าชุดเป็นแนวนั้นเลย เขาเล่าก่อน The Lord of the Rings ออกสิ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยในนิมิตเขาอะเขาเห็นว่าเขาใส่ชุดอย่างเงี้ยแล้วสามีเขาเหมือนเป็นคล้ายๆอาจจะเป็นเจ้าเมืองอาจจะไม่ถึงกับเป็นพระราชาของแคว้นอาจจะเป็นเจ้าเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกชาย1คน
ครับ
แล้วก็ ในเมืองเนี่ยนะก็โดนปล้นสะดมโดนบุกรุก ทหารก็พาเขากับลูกชายเขาขึ้นไปบนเรือ กำลังจะแล่นหนีละแล้วก็เรือเนี่ยก็โดนไฟไหม้เหมือนฝ่ายตรงข้ามอาจจะยิงธนูไฟมาแล้วก็เรือไฟไหม้เขาก็โดนไฟไหม้ที่น่องข้างหลัง
ครับ
แล้วเขาก็แบบโดดน้ำหนีแต่ว่ายน้ำไม่เป็นคือเขารู้ว่าในภาพมันตัดตรงที่ว่าทั้งเขาแล้วก็ลูกชายตาย แล้วเขาก็ เอาขาให้เราดูแล้วก็ถลกกระโปรงแบบว่านี่ไง อันเนี้ยมันเป็นปานที่เรามีมาตั้งแต่เกิดแล้วคือเขาว่ายน้ำไม่เป็นเขากลัวน้ำเขาไม่ชอบว่ายน้ำเราก็แบบเฮ้ย
อันนี้เล่าให้ฟังตั้งแต่เรียนศิลปากร
ใช่
กลับมาที่อังกฤษ
ค่ะ
กลับมาที่อังกฤษต่อ ก็อยู่ที่ National Maritime
ค่ะ
ประมาณ
11 เดือน11 เดือน
11เดือน หลังจากนั้นก็ได้มาอยู่ที่ Museum of London ตอนนี้ก็ได้ทำงานที่รักแล้ว
Museum of London ใช่
เพราะว่าได้มาทำหน้าที่เป็นนักโบราณคดี
ค่ะ
ให้กับ Museum of London
ใช่
แล้วหน้าที่ที่น้องโยต้องทำคืออะไรครับ
คือเราก็คิดว่าเรามีประสบการณ์พอสมควรจากอยุธยาที่เราขุดมาประมาณ2
ทำอะไร
ปีแล้วเรารู้ฉันรู้ว่าจะต้องทำอะไร1 2 3 4
ตอนไปขุดอยุธยาขุดอะไร
ขุดพระราชวงศ์โบราณค่ะเป็นส่วนหนึ่งของกรมศิลปากรแล้วก็ทำงานกับบางบานชาวบ้านบางบาน
อ๋อ ครับ มีประสบการณ์มาแล้ว2 ปีขุด
เราก็คิดว่าเราเจ๋งอ่ะ
โอ้โหเมืองไทยร้อนจะตาย
ใช่
ยังขุดได้
ใช่
นี่อังกฤษโอ้โถ
ธรรมดาเบเบ
เออแล้วเป็นไง
พอเราไปถึงเขาก็นี่ไงชุดของคุณนะเราก็ต้องมีชุดด้วยเหรอ <laughs> นึกว่าจะใส่อะไรไปก็ได้นะเขาก็
เอ้าอยู่เมืองไทยใส่อะไรก็ได้เหรอ
ไม่ได้ ใส่ก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนเรา
เอาที่สบาย
ที่สบายแต่คือแบบไม่ได้นะรองเท้าต้องเป็น safety boot ซึ่งมีแบบว่าป้องกันหัวแม่เท้าหมวกก็ต้องใส่หมวก safety ใส่หมวกเหมือนคนงานก่อสร้าง
หัวรองเท้านี่มีเหล็กแข็งๆ
มีเหล็กแข็งๆ
ปกปกอะไรมาทับ่ไม่เป็นไร
ใช ไม่เป็นอะไรเพราะว่าป้องกัน
หมวกก็ต้องมี helmet ที่เป็นเหมือนแข็งๆ
แข็งๆ safety
หินหล่นใส่ไม่เป็นไร
ค่ะขึ้นอยู่กับขนาดของหินด้วยค่ะถ้าใหญ่มากก็เป็น
ถ้าก้อนเท่านี้
ก็ตาย
ก็ตาย <laughs> เอาเท่านี้ก็ยัง
ก็ตายก็เล็กๆก็ไม่เป็นไร เอาเท่านี้พอได้ก็มีเสื้อ
พอได้
High Visibility ที่เป็นสีเขียวสีเหลืองสะท้อนแสง
หมายความว่าสะท้อนแสง
ใช่ก็แต่งตัวเหมือนคนที่เขาอยู่ในที่ก่อสร้างเลยค่ะ
อืมอืม
ก็คือเหมือนกันแล้วก็มาทำไมเราต้องแต่งแบบนี้ด้วยวะ
ครับ
เราเป็นนักโบราณคดีนะ
เออเออ
ทำไมต้องแต่งตัวเหมือนคนที่เขา
<laughs> ทำงานในเหมือง
วิศวกรก่อสร้าง ทำไมเราอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
แล้วเขาก็อันนี้เกรียงหนึ่งอันเป็นเกรียงที่เขาคล้ายๆคนฉาบปูนนะคะแต่ว่ามันจะเป็นอันกลางๆกว่าแล้วก็แบบนี่คืออาวุธของคุณเราก็โอเคแล้วเราก็ต้องมีปากกาดินสอเทปวัดอะไรเงี้ยเราก็โอเคใส่กระเป๋าไปเสร็จแล้วจะไป
ครับ อืม
site ไหนแล้วก็ มันมีอยู่2 site นะมันมี site โรมันกับ site ที่เป็น site graveyard ก็คือ site ป่าช้าในโบสถ์ที่มาริโบนแล้วก็บอกว่า อันไหนก็ได้โอ้ยฉันเป็นนักโบราณคดีฉันเก่งฉันจะเอาอันไหนก็ได้แบบโรมันก็เอาแบบว่า
เลือกไม่ถูกเลย
ป่าช้าก็สู้
โรมันก็เก่าแก่ หลายพันปี graveyard ก็โอ้โหศพทั้งนั้นเออ
ก็ นั้นก็สู้เราก็แบบว่าตอนนั้นกำลังห้าวเลยได้เลยแบบว่า graveyard ก็ได้แต่ว่าตอนนั้นคือจะมีเพื่อนร่วมงานอยู่3คนที่เริ่มงานวันเดียวกันก็จะมีผู้หญิง2คน2คนเขาจะดูโหดๆหน่อยเขาดูแบบ
อืม
ฉันเก่งอะไรเงี้ย
เขาจบเลยมา
ต้องเป็นโบราณคดีเหมือนกัน
โบราณคดีเหมือนกันของอังกฤษ
ใช่ครับ
ของอังกฤษนะฮะ
ใช่คนหนึ่งเป็นโปแลนด์คนหนึ่งเป็นอังกฤษแล้วก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแบบคนนั้นหน้าตาน่ารักหน่อยแล้วก็บอกว่า
อืม
ใช้ไหนก็ได้ขอให้ไปกับเขาอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าที่สุดก็คือได้ไปกับผู้หญิง2คนที่แบบโหดๆแล้วก็ไปกับโหดก็ได้แล้วคนน่ารักก็ได้ไปกับ site โรมันแล้วก็บอกว่าไป ไซส์ขุดศพก็ไซส์ขุดศพไว้แบบ อยากทำมากแบบว่า แบบห้าว
สรุปไป graveyard
ไป graveyard ห้าวตอนนั้นห้าวมากแล้วก็แบบได้เลยตรงมาริโบนเนี่ยถ้าเราเป็นคนไทยไปอ่านมันจะอ่านว่ามารีเลอโบนแต่ว่าไออังกฤษเขาเรียกว่ามาริโบน
อ๋อ มาริโบนคือ
ก็เป็นที่ที่มันราคาแพงมากๆมันเป็น
ครับ
แบบคนรวยๆอ่ะ
มาริโบนคือที่ที่มีราคาสูง
มาริโบน ใช่เป็นส่วนหนึ่งของลอนดอนที่เป็นอยู่ทางตะวันตกนิดๆจริง
ถ้าเราจะเปรียบเทียบก็คือว่าสีลม
ๆได้
ที่แบบเป็นที่แบบแพงมากอ่ะ
ได้
ใช่ไหมประมาณแบบนั้น
ใช่ถ้าใครมีปู่มีย่าที่ไปซื้อแฟลตราคาถูกๆเมื่อ20กว่าปีก่อน30กว่าปีก่อนถือว่าแบบว่าโอ้โหตกถังข้าวสารเลยเพราะว่าที่ราคาขึ้นแบบฟุบ มากแล้วคือเป็นที่ที่ ค่อนข้างผู้ดีอ่ะเพราะว่าทาง west ของลอนดอน
area เป็น area ของ
เป็น area ที่ค่อนข้างด
ค่อนข้างดีไปขุดตรงไหนอะ
ี
graveyard คืออะไรป่าช้า
ป่าช้าค่ะคือโบสถ์ของฝรั่งอ่ะเขาก็จะมีส่วนที่เป็นโบสถ์ใช่ไหมแล้วเขาจะมีส่วนที่เป็นฝังศพใช่ก็คล้ายๆวัดเราอะเนาะ
ฝังศพ ต้องเป็นคนสำคัญประมาณหนึ่งถึงจะถูกฝังใน graveyard แห่งนั้น
ก็คือมีเงินประมาณนึงเอางี้ดีกว่าอาจจะไม่ต้องสำคัญมากๆถ้าสำคัญมากอีกระดับหนึ่งก็ไฮเกรดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีเงินประมาณหนึ่ง ครับ และเราต้องไปขุด
แล้วคือเขาต้องการใช้พื้นที่เพิ่มไงก็ขุดเคลียร์
ตรงนั้น
พื้นที่ถ้าตามกฎแล้วเหมือนกับว่าถ้าอะไรที่อายุน้อยกว่า100ปีถือว่าไม่ใช่โบราณคดีเราไม่ยุ่ง
ที่มาริโบนในยุคไหน
อันนี้ประมาณศตวรรษ ที่17
ก็ประมาณ16
16สักอย่างนี่ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยก็ประมาณ 400-500 ปี
ใช่
นะฮะ
ตอนแรกเราก็แบบว่าห้าวไงอยากขุดอยากขุดมาเลยอะไรเงี้ยวันแรกต้องขุดประมาณ 2-3 ศพแล้วที่ขุด
วันแรกที่ขุดเลย
แล้วก็ถ้าโชคดีมี breastplate นี่คือง่ายเลยนายจรเกิดปีนี้ตายปีนี้โอเคเสร็จเรียบร้อยเราก็เริ่มแบบวันที่สองเราก็เริ่มมองหน้าคนเป็นหัวกะโหลกแล้วคือไม่เห็นเป็นพี่หนุ่มอ่ะจะเห็นแบบอ๋อพี่หนุ่มจริงๆโหนกแก้มเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็จมูกเขาเป็นอย่างนี้คือมองทะลุหน้าเข้าไปเลย ซ้อนกับหน้ามันหลอนพี่เพราะว่า
เพราะอะไร อ๋อตอนไปขุดแรกๆเนี่ยมันเจอศพแรกๆก็หลอนเลย
แล้วก็มีคนฝรั่งเศสคนหนึ่งที่โยเจอมีชื่อด้วยตอนที่โยเจอก็คือเจอร่างเขาอ่ะเขาฝังในแสะในทรายซึ่งแบบว่า แกะง่ายมากแล้วก็ตรง breastplate เขาเขียนว่าเบนจามินเดลากู
เราไปเจอ เบนจามิน
เดลากู
เดลากูประมาณ 400-500 ปีที่แล้ว
ใช่เขาเป็นฝรั่งเศสที่เป็นโปรเตสแตนต์ที่หนี
ครับ
การ discriminate จากฝรั่งเศสแล้วหนีมาอยู่ที่อังกฤษ
ที่เรารู้ว่าเขาเป็นฝรั่งเศสเพราะว่าเราเห็นชื่อเขาเขาใช้ชื่อเบนจามิน
เห็นชื่อเขา เบนจามินเดลากู
เป็นภาษาฝรั่งเศส
เป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วเขาเป็นมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นช่างวาดภาพแล้วก็เก่งด้วยแต่ก็ไม่ถึงปิกัสโซแวนกอกอะไรเงี้ย
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาหนีมาจากฝรั่งเศสเพราะว่า
เพราะว่าจริงอังกฤษกับฝรั่งเศสไม่ได้ถูกกัน
เขาจะไม่มาอยู่ที่นี่หรอก
เขา ไม่ได้อยู่ไม่ใช่แบบ
อ๋ อ
เหมือนไทยกับพม่าสมัยก่อนแบบว่าอยู่ดีๆก็มีคนพม่ามาอยู่เขาจะมาอยู่มาถูกฝังเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้ได้ไงถ้าคนไทยไม่ต้อนรับเขา
อืม อืม
ใช่ไหมก็เหมือนคนอังกฤษก็ไม่ถ้าคนอังกฤษไม่ได้ต้อนรับเขาเขาก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คนอังกฤษ
อืมอืมอืมเข้าใจละ
ต้อนรับเขาก็คือความเหมือนกันคือศาสนาคือ
อาจจะเป็นเรื่องศาสนา
อาจจะเป็นเรื่องศาสนาหรืออะไรสักอย่างแต่ส่วนมากเนี่ยหลายร้อยหลายพันคนเลยที่หนีมาจากฝรั่งเศสมาที่อังกฤษมันเป็น
ครับ ครับ
wave เหมือน potato famine แล้วพวกไอร์แลนด์ไอริชก็อพยพไปอยู่ที่อเมริกาประมาณนี้
ครับ แล้วเพราะอะไรถ้าเขาใช้ชื่อภาษาฝรั่งเศสแล้วเราถึงได้รู้ว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้
ตอนแรกเราคือตั้งสมมติฐานก่อนแล้วก็ไปตรวจเช็คอีกทีอ๋อถูกจริงๆด้วยเขาส่วนมากเขาจะมาเพราะไม่งั้นเขาจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วดิจอห์นนู่นจอห์นนี่โทมัสโน่นนี่
ครับ ครับ อืมอืม อืมอืม
แต่เขายังใช้ชื่อฝรั่งเศสอยู่ซึ่งคือเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะคนอังกฤษรู้ว่าเขาหนีมาเพราะ
ครับ ครับ
เรื่องการถูก discriminate สมัยนั้นคนฝรั่งเศสก็ไม่ได้อยู่ที่อังกฤษเยอะหรอกโดยเฉพาะช่วงนั้นสงสัยไว้ก่อนเลยว่าหนีจากการ discriminate ของ mainland
คือการ ถูกเหยียด
เป็นโปรเตสแตนต์แค่คาทอลิกกับโปรเตสแตนต์มันก็ตีกันแล้วอะ
อืม อืม อืม
ศาสนาเดียวกันนะแล้วเขาก็หนีมาไม่งั้นก็โดนฆ่าตาย
อืม แล้วเราก็รู้ว่าไปเช็คทีหลังว่าเขาเป็นศิลปินวาดภาพชื่อดังครับ
ใช่ ก็เอาชื่อเขาไป search ก็เจอว่าเอาเขาวาดรูปเพราะว่าพวกศิลปินสมัยก่อนเขาจะได้คอมมิชชั่นจากคนรวยอะแบบนี่ไงเงินมาวาดรูปฉัน
อืม อืมอืม
สวยๆแล้วสวยกว่าตัวจริงนะอะไรเงี้ยถึงอาจจะแบบว่าเหมือนจริงมากก็ไม่ได้หรือว่า
อืมอืม
ก็ส่วนมากก็จะมีคนรวยๆเขาก็เหมือนสมัยก่อนแบบพวกเจ้านายของเราเขาจะมีวงดนตรีอะไรที่เขา
ครับ
สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะมี ช่างวาดรูปประจำตัวอะไรเงี้ยนี่คือเป็นวิธีการหาเงินของเขาเสร็จแล้วเขาก็ตายแล้วเขาฝังที่เซนต์มาริโบน churchyard ซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาก็มีเงินอยู่
ครับ เจอเขาที่สภาพเป็นไง
ก็ดีค่ะเขาก็โอเคอยู่เขาก็นอน <laughs> ตรงนอนตรงเรียบร้อยดีไม่ได้มี
อยู่ในทราย
อยู่ในทรายแล้วคนที่นอนในทรายเนี่ยหนูชอบมากเพราะว่าเขาแกะง่ายคือแบบว่า
ไม่ต้องไปดินมันแข็ง
แงะจากแดงใช่
ดินแข็งนี่แกะยากพอทรายเนี่ยนุ่ม
ใช่ ใช่นุ่มแล้วก็กระดูกจะอยู่ในสภาพดีเยอะมากแล้วเราเก็บง่าย
ลูกเบาๆเออ อืม
พวกที่อยู่ในดินเหนียวต้องไปแงะมาดิไม่นี่กระดูกแตกอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ครบ
อืม อืม
บางทีปลายนิ้วก็หายอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งเราจะไม่ได้ทุกอย่างนะคะถ้ามันต้องดินดีจริงๆถึง
ครับครับ ถ้าอยากจะเสียชีวิตให้นักโบราณคดีมีความสุขและเก็บง่ายเนี่ยให้ฝังตัวเองไว้ในทราย
ให้ฝังในทรายใช่แต่ว่าทรายก็ต้องมีกรดน้อยหน่อยนะคะถ้ากรดมากมันก็กัดกระดูกเป็นกร่อนเหมือนกัน
ยากอีก อืมเอา
ก็ต้องทรายที่ทรายแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีแล้วแต่ไม่ในกรแล้ว
แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน ไม่รู้ลูกหลานเนี่ยไปฝังที่ไหนกันแล้วแต่เขาแล้วกันเอา
ไม่ต้องฟัง <laughs> ใช่ค่ะ
อืมอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยมีเรื่องราวลึกลับอะไรไหมฮะ
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะจบผมเป็นเบนจามินแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ตอนไปขุดที่ป่าช้าที่มาริโบนนะคะ
อืม
มันมีฝันประหลาดครั้งหนึ่งปกติจะเป็นคนไม่ค่อยฝัน
หลังจากขุดกลับมาแล้วตัวเองฝัน
ตัวเองฝัน
โยฝัน
เคยฝันประหลาดไม่เคยลืมเลย อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณจริงๆนะคะเพราะว่า
ครับ
วันนั้นฝันว่าอยู่ดีๆในความฝันอะว่าเรายืนอยู่ แล้วก็มีคนหวีผมให้เราก็ก้มดูเฮ้ยผมเราถึงสะดือเลยอะ
อืม
แล้วผมเราทำไมมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆทองๆจริงๆตัวเองก็ผมสีน้ำตาลเข้มอยู่แล้วแต่
ครับ
อันนั้นมันน้ำตาลแบบไม่ใช่หัวเราอะเป็นสีน้ำตาลอ่อนทองๆแล้วก็มีรู้สึกว่าใครสักคนกำลังติดกระดุมอะไรข้างหลังชุดเรา
อืม
แล้วคนหนึ่งกำลังหวีผมให้เราเราก็ยืนอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันเหมือนเด็กสาวอายุ15 10ไม่ถึงขนาดนะอาจจะ12 13ด้วยซ้ำเป็นเด็กสาวพอเรามองเห็นพอเราก้มดูแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยเราไม่ได้เห็นหน้าตัวเอง
อืม อืม
ไม่เห็นหน้าตัวเองคือมันเป็นภาพแบบ POV อะไรที่เขาว่าเนาะ
เออเออเออ
คือเห็นอย่างนี้เลยแล้วก็เห็นว่าเอาคนนี้กำลังหวีผมให้เรา
ฝันเหมือนจริงมากเออ
เหมือนจริงเหมือนจริงแล้วรู้สึกกำลังคือความรู้สึกคือใครกำลังกลัดกระดุมเสื้อให้เราข้างหลังอ่ะ
อืม อืม
มันมีมือขยุกขยุยอยู่อ่ะคือเขากลัดเสื้อให้เราแล้วก็มีคนหวีผมให้เราเราก็โอเค เราก็ได้ยินเสียงตะโกนโหวกเวกภาษาอะไรก็ไม่รู้เราก็วิ่งไปดูตรงหน้าต่างเพราะหน้าต่างตรงห้องเราเป็นหน้าต่างบานใหญ่มาก
ครับ
ก็วิ่งไปดูแล้วก็เห็นสุนัขจิ้งจอก2ตัวแล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งมีเลือดติดที่ปาก
อุ้ย
อีกตัวหนึ่งมีขาเล็กๆเหมือนขาเด็ก
เอ้า
เล็กๆอยู่ในปาก
เอ้า
เราก็มองไปอีกทีอ้าวเป็นเด็กนึกถึงไอ้พวกคิวปิดไอ้พวกอะไรกามเทพน้อยหัวมันหยิกๆแล้วเสื้อผ้าไม่ใส่แต่ขาหายไปข้างนึงแล้วก็นอนอยู่บนพื้นแล้วก็
เออ เออ ไอเด็กคนนั้นโดนหมากัดตาย
เด็กคนนั้น ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าแต่ไม่ร้องไม่อะไรเลย
โอ้โหไม่เหลือแล้วเพราะว่าขา ขาดไปเลย
ใช่ข้างหนึ่งอยู่ในปากแต่ว่า แล้วก็มีผู้ใหญ่ก็จะเห็นผู้หญิงที่แบบใส่ชุดกระโปรงสุ่มๆแล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะแล้วก็เอาไม้ขว้างแล้วผู้ชายก็เอาไอ้ตัวไอ้สามง่ามกำลังไล่แทงไอ้
หมาตัวนั้น
หมาจิ้งจอกใช่2ตัวแต่ว่ามันก็หนีไปได้แล้วเราก็เห็นเด็กแล้วพอเราเห็นเด็กในฝันเราก็ อะไรเงี้ยเหมือนในหนังเลยแบบว่ากรีดร้องแบบสุดเสียงพอเราตกใจตื่นมาเราก็รู้สึกว่าปากเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีเสียงออกมาเราก็ตกใจแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม อืม
เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นพอเราไปขุดศพแรกเป็นศพเด็ก
เฮ้ย มีขาไหม
ไม่มีเจอแต่หัวกะโหลกด้วยซ้ำ
เจอแต่หัวกะโหลกเป็นศพเด็ก
ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นกระดูกเล็กๆๆๆๆเป็นกระดูกสันหลังอะเล็กๆๆๆๆกระดูกซี่โครงแล้วก็มีแขนแต่ว่ามันไม่ครบเพราะว่าเวลาเขาขุดเขาจะขุดหลุมผู้ใหญ่ด้วยบางทีก็ตัดเด็กไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีขาเด็กอาจจะหลุดไปไม่ได้ตั้งใจอะไร
ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้เป็นการตายด้วยการไม่มีขาอะไรอย่างงี้ก็ได้นี่เป็นแค่ความฝันแปลกๆซึ่งมันอาจจะ นำไปสู่อีกเรื่องหนึ่งคือ อีกไม่ถึงเดือนไม่กี่อาทิตย์ต่อมาเราก็คิดจะไปเที่ยวที่ Warwick Castle ที่อยู่ในเมืองวอริก
Warwick Castle เนี่ยเป็นสถานที่โบราณยังไงฮะ
คือคงจะ
เป็น castle เป็นปราสาท
ใช่เป็นปราสาทในยุคกลางด้วยจะมีอะไรเกี่ยวกับยุคกลางด้วยแล้วก็คือเขาก็จะโชว์ว่าชีวิตสมัยนั้นของคนในยุคกลางที่อยู่ในปราสาทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไง กี่ร้อยปีให้ยุคกลางประมาณ
หลังโรมันยุคกลางนี้จะก่อนทิวดาค่ะทิวดาประมาณ 1,500 ของอังกฤษก็จะเป็นประมาณ 101213 อะไร
โอ้ยก็ร่วมพันปี
ก็
ร่วมพันปี
ค่ะ
นะประมาณนั้น
ประมาณนั้นแล้วเราก็แบบว่าเข้าไปดูดีกว่าซื้อตั๋วซื้อเข้าไปดูพอไปถึง
นะ
จริงเราก็เห็น เข้าไปรูปแรกที่เห็นคือนาทีแรกเลยคือ หุ่นเป็นหุ่น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วชุดที่เขาใส่ เราก็ตึงคล้ายๆกับที่เราเห็นในฝันวันนั้นเลยเว้ย
เฮ้ย
ทรงผมเดียวกันใส่ชุดคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเป๊ะคือผมก็ไม่ใช่ผมของเราในความฝันเด็กคนนั้นผมบลอนด์เป็นผมบลอนด์แบบสีทองของเราเป็นสีน้ำตาลอมทองนิดๆคนละสีกันแต่ว่าแต่งชุดเหมือนกันเลยมันน่าจะร่วมสมัยกันที่มันตกใจคือเราไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยคือเห็นน้องคนนั้นหุ่นของเด็กคนนั้นอายุคล้ายๆรุ่นเราคราวเดียวกับตอนที่เรารู้สึกตอนนั้นแต่ตอนนั้นอะที่เราฝันอายุ25แล้วนะคะ
ครับ
แต่ในฝันเรารู้สึกว่าเราอายุเป็น teenager เป็นเด็ก
เด็ก
แล้วคราวนี้เราเห็นชุดของเขาเต็มๆเลย เสร็จแล้วยังไงก็ไม่รู้มันนึกไปถึงเรื่องที่เพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเห็นอดีตชาติของตัวเองซึ่งเนี่ยเราลืมไปแล้วมันเป็น 5-6 ปีก่อนหน้านี้ซึ่งเราลืมไปแล้วว่าเขาเคยพูดเรื่องอะไรแต่พอเห็นชุดนี้มันนึกไปถึงเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะเห็นอดีตชาติของตัวเองแต่นั้น
อันนี้เล่าให้ฟังตั้งแต่เรียนศิลปากร
ใช่ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
แต่พอมาเจอภาพของหุ่น
หุ่นนี้ก็นึกถึงเรื่องของตัวเองที่ฝันแล้วก็นึกย้อนไปถึงภาพของชุดที่เพื่อนเราวาดให้ดูเพราะเขาวาดรูปเก่งเขาบอกเขาเห็นรูปเสื้อเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นผ้าสีเดียวแล้วผมอย่างนี้อย่างนี้มันก็ว่าแล้วก็อีหลายปีต่อมา The Lord of the Rings ก็ออกเราก็บอกเฮ้ยชุดนี้คุณทำไมเราชอบจังวะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบทำไมเราชอบแบบนี้จังเลยชอบอ่ะ
อ่ะ กำลังจะสรุปให้โยเผื่อ FC ตามไม่ทันนะ
ค่ะ
ก็คือว่าภาพจากความฝันในวันที่เราขุดศพในช่วงที่เราไปขุดศพเราฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงยุโรปนะ
ค่ะเป็นตัวเรา
ว่าเราเป็นคนคนนั้นเป็นผู้หญิงยุโรปมีคนมาหวีผมให้เราฝันว่าเราเป็นคนคนนั้น
ใช่ ใช่
แล้วพอเราต่อมาเราก็มาเห็นภาพที่ Warwick Castle
ที่ Warwick Castle
ไอ้หุ่นเนี่ยมันคือเด็กผู้หญิงในฝันเรา
อายุไล่ละรุ่นราวคราวเดียวกับที่เราฝันผมทรงเดียวกันแต่คนละสี
แล้วก็นึกย้อนกลับไปถึงเมื่อตอนที่เรียนศิลปากร
เราเพื่อนเล่าให้ฟัง
ว่ามีเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าในอดีตชาติของเพื่อนเนี่ยเขาก็แต่งตัวแบบนี้
ว่าเขาใส่ชุด อืม
แล้วก็อยู่ในยุคแบบนี้
ใช่
ก็เลยมองว่าเอ๊ะเนี่ย
มันเอ๊ะ
เราน่าจะเป็นเพื่อนกันในยุคนั้น
หรือว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน
ในชาตินี้เราก็เลยเกิดมาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าโอเคชาตินี้มาเป็นคนไทย
แล้วดันมาเกิดเป็นคนไทยพร้อมกัน
แต่ในอดีตชาติถ้าทางความเชื่อทางจิตวิญญาณนะ
ใช่
เราก็อาจจะอยู่ในประเทศนี้แหละแต่เป็นเพื่อนกัน
ใช่
เป็นชาวอังกฤษร่วมกันตอนนั้น
หรืออาจจะรู้จักกันหรือเป็นกัลยาณมิตรกันหรืออะไรอาจจะอายุไม่เท่ากัน คือไม่เชื่อว่าในโลกนี้มีเรื่องบังเอิญ
ครับ
ทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้ว
โยก็มีความคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืมใช่ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ